หนึ่งในนักบริหารนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณา จากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล BEST CEO and Business Award 2021 คือคุณปกรณ์ พันศรีภู เจ้าของ Luxury Car Thailand Service บริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับรถหรูให้เช่า พร้อมคนขับ กับบริการระดับพรีเมียมลักชัวรี่และ CEO ROCPX อู่แต่งรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์ ย่านลาดพร้าว ผู้ให้บริการเกี่ยวกับดูแลบำรุงรักษา Modify รถสปอร์ต และรถซุปเปอร์คาร์ ครบวงจรเต็มรูปแบบ
เป็นบริษัททำเกี่ยวกับธุรกิจรถหรูให้เช่าพร้อมคนขับครับก็ ตอนโควิดรอบแรกครับผมเห็นว่า ผู้โดยสารส่วนใหญ่เดินทางแต่ว่าอาจจะอยากได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีอะครับก็เลยลองทำตรงนี้ขึ้นมาครับดีมากเลยครับช่วงแรกธุรกิจโตเร็วมากเลยครับคน จองเข้ามา เยอะมากเลยครับตอนนี้ ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำมาถึงตอนนี้อะครับ ก็ยังอยากทำต่อให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็คงเป็นคิดว่าเป็นกำลังใจมากกว่าให้ทำงานให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปครับมีครับก็คงเพิ่มจำนวนรถให้เพียงพอต่อผู้โดยสารต่อลูกค้าที่ต้องการมากขึ้นครับได้ครับติดต่อที่เบอร์โทรผมก็ได้ครับ0985542426ครับครับก็ขอบคุณครับที่ไว้ใจแล้วก็ใช้บริการของเรามาโดยตลอดครับก็จะตอบแทนโดยการให้บริการที่ดียิ่งๆขึ้นไปครับ